ต่อมาเป็นหัวข้อของจุดสะเทินครับจุดสะเทินก็คือบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กเนี่ยเป็นศูนย์ครับ มันจะเกิดบริเวณที่มี แม่เหล็กขั้วเดียวกันอยู่ใกล้กันยกตัวอย่างเช่นถ้าเอาขั้วเหนือขั้วเหนือเนี่ยหันหน้าเข้าหากันครับตรงกลางตรงนี้จะเป็นจุดสะเทินก็จะเห็นว่าเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยจะพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้ แบบนี้ เส้นแรงแม่เหล็กจะไม่รวมกันเป็นเส้นเดียวนะเรียนเมื่อมันมาเจอกันเนี่ยมันก็จะเบนแยกออกจากกันมันก็จะเบนแยกออกจากกันครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดสะเทิน แต่ถ้าเอา แม่เหล็กขั้วเหนือมาวางไว้ใกล้ๆกับแม่เหล็กขั้วใต้ครับมันจะไม่มีจุดสะเทินสนามแม่เหล็กเนี่ยก็จะพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้แบบนี้ครับ แบบนี้ก็เช่นกันนั่นเองถ้าเราเอาแท่งแม่เหล็กมาวางสลับกันแบบนี้มันก็จะไม่เห็นเป็นจุดสะเทินเกิดขึ้นสนามแม่เหล็กก็จะพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้ครับ เหนือก็หาใต้แบบนี้ คราวนี้ถ้าเราเอา แท่งแม่เหล็กเนี่ยมาวางไว้แบบนี้บ้างจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้ครับบริเวณที่กูกำลังขีดอยู่ตรงนี้จะเป็นจุดสะเทินทันทีครับเพราะว่า เป็นบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กเป็นบริเวณที่มีขั้วแม่เหล็กเนี่ยขั้วเดียวกันวางไว้ใกล้กันณจุดนี้จะเป็นจุดสะเทินครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสะเทินเช่นกันตรงนี้ก็เป็นขั้วใต้ขั้วใต้ตรงกลางก็จะเป็นจุดสะเทิน คราวนี้มาดูสนามแม่เหล็กโลกกับแท่งแม่เหล็กบ้างครับ สนามแม่เหล็กโลกเนี่ยก็จะพุ่งออกจากขั้วโลกใต้ไปยังขั้วโลกเหนือเพราะว่าที่ขั้วโลกใต้มีแม่เหล็กขั้วเหนือต้องจำให้ดีนะที่ขั้วโลกเหนือจะมีแม่เหล็กขั้วใต้เพราะนั้นสนามแม่เหล็กโลกจะพุ่งออกจาก ขั้วใต้ จะบอกนี้พุ่งออกจากทิศใต้ไปหาทิศเหนือแบบนี้ครับทีนี้เดี๋ยวกูให้สีเหลืองกันแล้วกันครับสีเหลืองเป็น สนามแม่เหล็กโลกครับ ก็จะพุ่งมา จาก ทิศใต้ไปหาทิศเหนือก็จะพุ่งมาแบบนี้ คราวนี้ทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กครับของแท่งแม่เหล็กเองเนี่ยก็จะพุ่งออกจาก ขั้วแม่เหล็กเหนือมายังขั้วแม่เหล็กใต้ครับนักเรียนตรงนี้เดี๋ยวเราต้องแก้ในชีตนิดหนึ่งครับลูกศรต้องพุ่งออกจาก ขั้วแม่เหล็กเหนือมาหาขั้วแม่เหล็กใต้ครับ เดี๋ยวกูใช้สีฟ้าก็แล้วกันครับก็พุ่งมาแบบนี้ พุ่งออกจาก ขั้วแม่เหล็กเหนือมายังขั้วแม่เหล็กใต้ครับ แล้วก็ พุ่งจากขั้วแม่เหล็กเหนือ ไปหาขั้วแม่เหล็กโลกขั้วแม่เหล็กโลกใต้ ขั้วแม่เหล็กโลกใต้ใช้คำนี้ได้ขั้วแม่เหล็กโลกใต้ก็คือพุ่งไปทางทิศเหนือนั่นเองครับ นี่ก็จะพุ่งไปทางทิศเหนือ เพราะว่าที่ทิศเหนือมีแม่เหล็กขั้วใต้ จำดีๆนะอันนี้อย่าจำสลับกันนะครับ คราวนี้เราจะเห็นว่าเส้นแรงแม่เหล็กนั่นเองมันมีการสวนทางกันแบบนี้ครับ เส้นหนึ่งขึ้นอีกเส้นหนึ่งลงแสดงว่าตรงนี้ จะเป็นจุดสะเทินครับก็คือเป็นบริเวณที่สนามแม่เหล็กเนี่ยหักล้างกันเป็นศูนย์ตรงนี้ก็เช่นกันครับเส้นหนึ่งขึ้นอันนี้คือเส้นแรงของแม่เหล็กโลกแล้วก็ตรงนี้เป็นเส้นแรงของแท่งแม่เหล็กเส้นหนึ่งลงแสดงว่าตรงนี้ ก็จะเป็นบริเวณที่สนามแม่เหล็กเนี่ยหักล้างกันเป็นศูนย์นั่นเอง ผมเขียนแบบนี้เลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น B เท่ากับ0เทสลา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสะเทินครับ B เท่ากับ0เทสลา คราวนี้ถ้าเราวางแท่งแม่เหล็กอีกแบบนึงครับก็เอาขั้วแม่เหล็กขั้วเหนืออยู่ข้างล่างบ้างแม่เหล็กขั้วใต้อยู่ข้างบน สนามแม่เหล็กโลกเนี่ยก็พุ่งออกจาก ทิศใต้ไปทิศเหนือครับก็พุ่งมาแบบนี้ ทิศใต้ไปทิศเหนือ สนามแม่เหล็กโลกใช้สีเหลืองกันแล้วกันเนาะ แล้วก็สนามแม่เหล็กของแท่งแม่เหล็กเองเนี่ยเดี๋ยวครูใช้สีฟ้าครับก็พุ่งออกจาก ทิศเหนือมาทิศใต้ ต้องบอกงี้ก็พุ่งออกจากขั้วแม่เหล็กเหนือมาขั้วแม่เหล็กใต้นะครับ ของแท่งแม่เหล็กเองนะ จริงๆของแท่งแม่เหล็กโลกก็พุ่งออกจากขั้วแม่เหล็กโลกเหนือ ขั้วแม่เหล็กโลกเหนือขั้วแม่เหล็กโลกเหนือสู่ขั้วแม่เหล็กโลกใต้นะครับ เขาพุ่งแบบนี้พุ่งมาแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่าณบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย เส้นแรงแม่เหล็กเนี่ย ของโลกเนี่ยมันพุ่งขึ้นไป ทางทิศเหนือแล้วก็เส้นแรงของแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะพุ่งลงมาแบบนี้ทำให้ตรงนี้นักเรียนมันไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดสะเทินบริเวณนี้ก็เช่นกันครับเส้นแรงแม่เหล็กโลกเนี่ยมันไม่ได้พุ่งเข้าหา แม่เหล็กขั้วเหนือครับมันพุ่งขึ้นไปครับไปหาแม่เหล็กโลกขั้วใต้แม่เหล็กโลกขั้วใต้ ก็คืออันนี้ต้องย้ำอีกครั้งนึงที่ขั้วโลกเหนือมีแม่เหล็กโลกขั้วใต้เพราะนั้นเส้นแรง มันก็จะพุ่งไปหาขั้วแม่เหล็กโลกขั้วใต้นะครับก็จะพุ่งไปทางทิศเหนือแบบนี้ เพราะนั้นตรงนี้นักเรียน มันก็จะกลายเป็นจุดสะเทินครับ ตรงนี้ก็พุ่งลงมาแล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้พุ่งลงมาก็ย้อนกลับมาตรงนี้ส่วนตรงนี้มันไม่ได้พุ่งเข้าหาขั้วแม่เหล็กเหนือครับแต่ว่า มันเบี่ยงเบนออกไปแบบนี้ครับ เพราะนั้นตรงข้างล่างนี้เนี่ยด้านล่างนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดสะเทินครับ เป็นบริเวณที่ มีสนามแม่เหล็กเนี่ยเท่ากับ0คราวนี้มาดูข้อ 76 ครับเล่นข้อ 76 นี้เนี่ยมีแท่งแม่เหล็กอยู่2แท่งครับเหมือนกันทุกประการเลยจงหาตำแหน่งที่เกิดจุดสะเทิน จุดสะเทินของแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันสัก2กรณีกรณีแรกเนี่ยก็คือเป็นบริเวณที่ขั้วเดียวกันอยู่ใกล้กันตรงกลางนะครับบริเวณตรงกลางนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดสะเทินกับเป็นบริเวณที่ เส้นแรงของแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันสวนทางกันตรงกลางเนี่ยก็จะกลายเป็นจุดสะเทินนะครับถ้าเรามาดูที่รูปนี้ครับก็จะเห็นว่าตรงนี้ขั้วใต้ครับแม่เหล็กขั้วใต้กับขั้วใต้อยู่ใกล้กันแสดงว่าตรงนี้ครับ แสดงว่าตรงนี้คือจุดสะเทินครับ ทีนี้ถ้าเราวาดเส้นแรงแม่เหล็กกันเนี่ยก็จะพุ่งออกจากขั้วแม่เหล็กเหนือมายังขั้วแม่เหล็กใต้นะครับ เหนือมาใต้แบบนี้ครับครูวาดแค่นี้กันแล้วกัน ทีนี้ก็จะจบเรื่องของจุดสะเทินครับ